ครับผมต้นฮักกกอกนะครับนี่นะครับก็มาดูกันนะครับเอฟ
สวัสดีท่านครับสวัสดีครับนี่ครับบรรยากาศหลังบ้านนะครับผิงไฟกันนะครับ
ซี
เอฟ ซี นะ
นะครับหน้าลุง
ฮะ
ปีนขึ้นทางเกลือไม่ได้
เอาไปไหนวะ
เนี่ยครับออกออกทางนี้ครับเฮีย
เอาเจ้าสิไปไส
เนี่ยน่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 ครับ
ไปเจ้าอย่าเฝ้าไปเอซิด
นี่นะครับ
ไปถ่ายทานน้ำครับนี้น้ำแห้งครับหน้าหนาว
ให้คอยลงก่อนห่วยคือพากันไปลงคลิปกันหมดแล้ว
อากาศหนาว เอฟ ซีครับที่นี่อากาศหนาวอากาศดีมากครับ
นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ ลุงก็ทานอยู่นะครับ
หายใจเต็มปอดนะเอฟ ซี ก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวครับตรงนี้นะครับก็ อากาศเย็นครับตรงนี้ครับก็
ของไปของมา
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบองศานะยี่สิบองศาได้
พิเศษอย่างดีครับ
นะครับผม เอฟ ซี ดูนะครับ
แอนมีหมวกกุ้งกิ้งใส่ด้วยเหรอ มีค่ะ
ครับลุงพลลุงพันนะครับ
นะครับลุงพลเจอลุงพันธุ์แล้วนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ
เขาจี้เขาจี้ลุงเขาจี้ เขาจี้เจ้านะ
เดี๋ยวนี้
เอาไม่ได้นะเขาจี้เจ้านะ
ฮะ
นี่นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ใส่ไข่หน่อย
ที่มาเป็นกำลังใจให้นะ
เอาเนี้ย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
เห็นไร
นี่โอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวไปห้องน้ำ
นี่นะครับอย่างนี้เย็นนะครับเนี่ย
เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ดีใจเลย ดีใจเพราะว่ามาเต็มเต็มหม้อหนึ่ง
ครับเราก็นั่งทำอะไรกินกันข้างบ้านนะครับก็หลังบ้านนะครับ
หนึ่งเต็มติ๊บเลย
ภาพเบอร์ครับเบอร์รักแบบแบบรักเธอครับผมสัญญาณไม่ดีก็ขออภัยนะครับ
อืม นี่ ก็เมื่อกลางวันก็เจอแม่ผู้ใหญ่เย็นกลางคืนก็มาเจอตรงนี้อีกเหรอครับเนี่ย
ไปเข้ามาอร่อยนี่
<laughs>
อร่อยบ่
อ๋อ ยังพิซซ่ายังไม่ถึง
แซ่บบ่แหม
นะครับลุงพันธุ์กับลุงพลก็เจอกันแล้วนะครับ
อร่อยอร่อย
เอฟ ซี นะ
เขากระเดาไปตรงเมื่อไหร่บอก
นะครับ
คือคนส่ง ของ
นี่หมาได้ป่ะ สูได้สิสูได้
นะครับผม เอฟ ซี นะครับมาดูได้เลยนะครับนี่นะครับ
เนี่ยนี่
มีเสียง
แซ่บป่ะ
ด้วย
ลุงพันธุ์ประแดกเบิดระบอก
ฮะ
ประแดกเบิดระบอก
ทำไม
มาแดงหมดแล้วครับ แล้วกันสี่
โดนเรียก
มันของไม่ได้
โอ้มันเหมือนบ้านของพี่ถ่ายนะตำเจียวสดๆในการนี้
เมื่อก่อนมันไม่เคยเป็นเลย อืม
ครับสวัสดีครับ นี่ครับก็ปิ้งย่างอย่างนี้ครับคือครับต้นหมาก
มา
บ้าน
อีเวนต์เรากองไฟ
บ้านอันนี้มันยืดได้ปะเนี่ย
เอามันก้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เราคนละเอียด
ได้เท่านั้นพี่
บ่ได้เอา
ได้บอก
ค่ะ
ครับ
รถไถทวนเอาบ่
ได้เท่านั้น
เฮ็ดหัวไปยัง
ทานข้าวครับทานดีครับนี่ครับลุงพันธุ์ลุงพล
เจ้าเลยเฮ็ดบ่
ตอนแรกค่ะตอนแรก สวัสดี
โลละบาท
ค่ะ
สองแปดเลย
สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า
บวกห้าบ่
อ๋อจาก
สองจุดห้าบวกห้า
โอเค
สองแปดศูนย์ลบ
รอกินบอกรอกิน
สองเจ็ดศูนย์
รอรอรอ
เดี๋ยวลุงรอพิซซ่านะครับ
รอรอรอกินพิซซ่าอยู่
พิซซ่ายี่สิบกล่อง
ลุงพิซซ่ากำลังมา
ไปนอนแล้วจะไปนอน
อืม ครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับนี่นะครับลุงก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ
ไข่ลวก ไฟ
ตอนนี้
ใส่
พรุ่งนี้เริ่มใหม่
แรกเห็นเจ้าครับใช่ไปเนาะ ต้องไปเบิ่งเจ้าใช่เลย
พี่เน่ง พี่เน่งเป็น นี่ให้
เป็นคนคนมูมากว่าไง
ครับ เฮ็ดแล้วเราจะไปเอิ้นหมู่นะครับ
โอ้ยบ่บอกใครล่วงหน้าแล้วเขาจะไป
บ่ได้สวนบ่ให้สิฟัง
ครับผมขอบคุณมากนะครับนี่นะครับ
ตอนคน
นี่แน่
ตอนน้ำไหลนี่ย่างว่าได้เลย
ลื่นที่ขี้ตะไคร่จับ ขี้ตะไคร่
มาดูบ่อย
และน้ำแรงด้วย
หาน้ำตกไปแล้ว
นั่นแหละครับ
นอนฟัง
นี่ครับผมขอบคุณมากนะครับนี่นะครับผมอ๋อยอดเยี่ยมเลย
แอบแอบเอาไว้แบบแบบ
เมื่อวานลุงร้องไห้ครับผม ก็ขอ
ไปแล้วตามลงไปอยู่เนี่ย
นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับผมทุกท่านคุณประภาดาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คุณป้าบุญนามก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ผม คุณป้าบุญโฮมนะครับ คุณป้าบุญโฮม
เจียวนะ
คุณประภาดาก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม
แล้วนะคะไม่มีข้าวจะจีแล้วนะคะ
เสียงกบครับเสียงกบนะครับนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ลุงมาดูอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
ส้มตำเอา
ชันชัยบอกอยู่นู่น ดูในไลฟ์สดอยู่สองคน
เห็นจักรี
พี่จะชันชัย บ่าวต้นอยู่ไหนบ่าวต้นอยู่กับทางน้ำเกียรติบอก
ไม่ใช่จะกลับเลยแกบอกว่าจะกลับวันนี้
เฮ้ยบอกไปหาทนายแล้วขาบวมกลับ
รู้เลยเรื่องอะไร
ใช่ครั้งก่อนไปอยู่กับทนายสมเกียรติกับขาบวมมานะบ่าวต้น
ทนายแกห้ามแล้ว
บวมอีกนะ
แกห้ามพี่ต้นแล้ว
ก็ห้ามได้ไงก็โอ้โหมันไม่ได้ห้ามแหมมันมีสิ่งจูงใจอยู่เขาอะ
เนี่ย
เดี๋ยวมาลุง
เดี๋ยวก็อ่าน่าน่าน่ามันก็อ่าพูดเฉยๆแต่แหม ปากกับปลาใส
ป้าแตนฝาก
มันห้าม
ดีนะ
อ่าแต่สิ่งรอบข้างน่ะมันยั่วยั่วยวนไง
ใคร
อ้าว
ลุงพันธุ์อันนัง
โอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย เจ้าคุณนะ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
บอกว่าอย่ากินหนังเค็มเอาเข้าเหนียวปั้น
โอ้ยกี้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 โอ้พี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อโทษนะครับ
จ้าไม่ไม่ดีไปหนังเข้มไป
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม
กระเดา
กระเดา
ครับ
อ่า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 ไม่เอาไม่เอา
คุณตั้งคุณตั้ง นี่ครับขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักนะครับผม
น่าจะอยู่บนเขา
ติดเหลืองหรือว่าบ่เป็นหยังครับนะครับ เล่นยาวไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
นะครับผม
ไม่เป็นไรนั่นได้อยู่
ใช่
อันนี้
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับติดเหลืองก็ไม่เป็นไรครับเพราะยังไงก็ติดแน่อยู่แล้วครับ มันมีกองไฟ
เฮ้ยอันไหนอะมือ
จริงอ่ะของย่อยสลายทิ้ง
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูบรรยากาศ
ให้ป้าแตนหิวข้าวอยากกินจีหนังให้ลุงพันธุ์เอาไปให้นะจ๊ะ หนังหมดแล้วเด้
นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
ยังอยู่
นะครับ
อันนี้
มาเข้ามาแล้วนะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับผม
เอาย่างเนี่ยบ่อันนี้บ่
ครับ
นี่บ่นั่น
ครับก็มันอยู่ข้างหลังมันอยู่กับเต่าผมเลยเอามาย่างมา
เออเล็กย่างไก่
ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะ
ใหญ่อยู่บ้าน
คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทำไม